บทที่สามเอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปัตตเนมิเคทเยตัตระโคภควาปัญจวิขีเยภิกขุอมันตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจทิสังภิกขเวอัตตาอภาวิสานะยิทิปัง รูปังอาภาถายสังวัตยะลเพถาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังอโหสิติยสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาถายสังวัตติ นาจลภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาอาทิสังภิกขเวอนัตตาอาภาวิสานายิทังเวทนาอาภาถายสังวัตยะ ลเพถาจาเวทนานายะเอวังเมโหตุเอวังเม เอวังเมเวทนา มาโหสิติยสมาจโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาถายสังวัตตินาจลภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะทิสังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังสัญญาอาภาถายสังวัตยะลเพถาจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยสมาจโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาถายสังวัตตินาจลภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะทิสังภิกขเวอัตตาอภาวิสาสุงนะยิทังสังขาราอาภาถายสังวัตยุงลเพถาจากสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามโหสุติสมาจโคภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาถายสังวัตันติ นาจลภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารา มโหสุติ วิญญาณอนัตตาวิญญาณัญจะทิสังภิกขเวอนัตตาอภิวิสานายิทังวิญญาณอาภาถายสังวัตเตยะลเพถาจาวิญญาณิเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมโหสิติยสมาจโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาภาถายสังวัตตินาจลภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมโหสิติตังกินมัญญาถาภิกขเวรูปานิจังอนิจจังวติอนิจจังพันเตยัมปานิจังทุขังวตังทุขังวติทุขังพันเตยัมปานิจังทุขังวิปาระ ลินามธัมมังกัลลังนุตังสัมมาปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตานิโนเหตังพันเตตังกินกินยถาภิกขเวเวทนาอนิจจาเวทนาอนิจจาวติอนิจจาพันเตยัมปานิจังทุขังวตังทุขังวติทุขังพันเตยัมปานิจังทุขังวิปารินามธัมมัง กัลลังนุตังปัสมาสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตานิโนเหตังพันเตตังกินกัญญาถาภิกขเวสัญญานิจจาวะอนิจจาวติอนิจจาพันเตยัมปานิจังทุขังวตังทุขังวติทุขังพันเต ยัมปานิจังทุขังวตังวิปารินาธัมมังกัลลังนุตัง สมานุปัสสิตุงเอตังเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตานิโนเหตังพันเตตังกินเวมัฏฐาภิกขเวสังขารานิจจาวะอนิจจาวติอนิจจาพันเตยัมปานิจังทุขังวตังทุขังวติทุขังพันเตยัมปานิจังทุขังวะ วิปารินาธัมมังกัลลังนุตังปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตานิโนเหตังพันเตตังกินวัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจังวิญญาณังอวติวิญญาณังอพันเตยัมปานิจังทุขังวตังวติทุขังพันเตยัมปานิจังทุขังวิปารินาธัมมังกัลลานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตานิโนเหตังพันเตตัสมาติหิภิกขเวยังกินจิรูปังอาตินาคาตปัจจุปันนังอัฏฐตังวาพาหิวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินังวาปณิตังวายันทุเลวาสันติเกวาสัพเพรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสอัตตานิเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายาสัพพพัง ยากาจิเวทนาอตินาคาตาปัจจุปันนาอัฏฐตาวาพาหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเลวาสันติเกวาสัพเพเวทนาเนตังมะมะเนโสหามาสมินาเมโสอัตตานิเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ สัพพทังยากาจิสัญญาอตินาคาตาปัจจุปันนังอัฏฐตาวาพาหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพเพวาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามาสมินาเมโสอัตตานิเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะสัพพทัง ยาเกจิสังขาราอาตินาคาตปัจจุปันนะอัฏฐตาวา ปาหิทาวาโอลาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปานิตาวายาทุเลวาสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตัง เนตังมามาเนโสหามาสมินาเมโสอัตตานิเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาสัพพพัง ยังกินจิวิญญาณังอาทินาคาปัจจุปันนังอัฏฐตังวาพาหิระหังวาโอลาริกังวาสุขุมาวาหินังวาปานิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหามาสมินาเมโสอัตตานิเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาสัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอาริยสาวโกรูปัสมิงปินิพินตติเวทนานิปินิพินตติสัญญายปินิพินตติสังขาเรสุปินิพินตติวิญญาณสมิงปินิพินตตินิพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงปิวิมุจจมิตตังวิญญาณโหตุอิคินาชาติวุฒิตังพมจาริยังกตังกาลนิยังนาปะลังอัฏฐตายติปชานาติติอิธรรมโวจะภวะอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภวโตภัสสิตุงอาภินันตุงอิสัมมันจะปานาเวยากาลนันปสมิงกัญญามาเนภปัญจ วัคคียานังภิกขุนังอนุปัสสายะนาสาเวหิจิตติตานิวิมุตติงสุติ บทที่สิบสี่เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนาสิเทงปัจจมัตตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะหันเตหิอาสาหิจาโลกธาตุหิเทวตาเจมเจตุมเจนะสันนิปติตาโหตุภะวันตังอาสานยาภิกขุสังคัญจะอาโหจตุนังสุทธาวาสากจิกานังเทวานัง เอตถาโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธังปัจจมัตตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะหันเตหิ ทัสสะหิจาโลกธาตุหิเทวตาเจกุมเจนะสันนิปติตาโหติภวตตังอาสานายาภิกขุสังกัญจยันนุนะมายัมปิเยนะภควาเตนุอาสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภวันโตสันติเกปัญเจคคาทาเทเสยมติอาโทตาเทวตาเสยทาปีนามาภาละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภวันโตปุระโตปตุระหังสุอาโทตาเทวตาภวันตังอภวิเทตวะเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังหิตาโคเอกเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหาสามโยปวัตนะสามิงเทวกายะสมขตาอาคาธามหาอิมังธรรม สามายังทักขิตาเยวะ ปาราชิตสังคันติอโทอปาราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีตันตราภิกขโวสมหาสสุงจิตตังอัตตโนชุกะมังกังสุสารทีวะเนตานิ คาเหตวะอินทรนิยาลคันติปฏิตาติ อาหาโทอาปาราเทวตาภาวันโตสันติเยอิมังคาทังภาทังอาภาสีเชตวะคีลังเชตวะปะริสังอินทคีลังโหทันจามาเนชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตุสุสุนาคาติอาหาโทอาปาราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเยจิพุทธังสารนังคตาเส นะเตคามิสติอปายาภูมิปหายามานุสังสีสังเทวกายังปริปุเรสันติติอาราโทภะวาวาภิกขุอามันเตสีเยกุมเยนาภิกขเวทัสเสสุกาโลคทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนตุภัทธาถาตนังทัสนายาภิกขุสังกัญจาเตเยปีเตภิกขเวอเหสุอติมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปะภะคะ วันตานังอเหตปะระเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยทาปีไมหังเอตระเยเยเยปีเตภิกขเวภวิสันติอนาคมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวัตตานังเอตระเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเทยทาปีไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังมามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทวนิสามิภิกขเวเทวกายานังมานานิตังสุธาถาสาธุกังนามาสีกโรธาภวิสามิติเอวัมเมพันเตติโตเตภิกขุภาวันโตปัจจโสสุงภวะเอตทาโวจา สิโลกามานุสิกัสสมิยถากุมากะทัสสิตาเยสิตาคิริคาภารังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะลสินาโลมาทัง โลมาหังสาภิสัมพุโนโอตาธรรมะสาพุทธาวิปัสสนะมาลาวิลาพิญโยจะปัสเสเตนาจันตวาวเนกปิลวัฏเวตถาโตอมันตยิสัทธาสวเกสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะปโมกุลุงสุตตวังพุทธศาสานังเตสัมปตุละหุทานังอนามนุสสทัสสนังอเปเกสตตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสังอามะนุส มาหัสสังสุงอเปเกนันตุมัทธคุงสิสาสัพพาภูคาอาหุงปัญจสัพพังอภิญญาตวิคิตวานาจักขุตโตอมันตยิสัสสาสวเกสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถา ภิกขโวเตโวหังกิตยิสามิคีลาหิอุโนบุพโสสัตตสาหัสสวะยะคากุมากปิลวัฏวะอินทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมุทามานะภิกขมุหินังสมิติงวนังชะชะหัสสาเมเหมะวัตตายคานานาตวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมุทามานังอภิกมุหินังสมิติงวนัง ชาตาคีลาติทัสสายคานานาตวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมุทามานังอภิกมุหินังสมิติงวนังอิเจโตโสสะสหัสสะยะคานานาตวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมุทามานังอภิกมุหินังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะคานานาตวันนิโนอินทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมุทามานังอภิกมุหินังสมิติงวนัง กุมพีโรราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสานังวิญโยนังสัตตะสะสสังยะคานังปยิรูปสติกุมพีโรราชาคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมัญจหิสังสราชาตาระโทปสาหติอันทพานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตปีตสาโวอินทนามหาราชิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมุทามานังอภิกมุหินังสมิติงวนัง อาขีนันจะทิสังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะวันทานโวนทามานาภาราชิมันโตชุติมันโตนมันโตสัสสิโนมัทธามานังอภิกมุงพินังสมิติวนัง ปัจฉิมันจะทิชังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะอันวะวะ หะโวอินทานา มามหาภลาอินชิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนมัทธามานังอภิกมุงพินังสมิติวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปาสสตินาคานังอธิปติมหาราชาเสโสปุตตปิตัสสะวะอินทานามามหาภราอินชิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนมัทธามานังอภิกมุงพินังสมิติวนัง ปุริมาทิสังตถาลโททักขิเนนะวิรุณหาโกปัจฉิเมนะวิรุณปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทันละมานะอัทังสุเวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาสัทธา มายากุเวนถูเวเรนถูพิภูจะภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจะกินโนมันถูนิมันถูจะปโนโทโอปะมัญโย จะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคาทันโพนะโลราชาสโนสโพ อาคูปัญจขีเวเจติมภารุสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคัทัมภาสหาราชุภิโมทามานาอภิกมุงพินังสมิติวนังอาทาคูนาสาสภานาคาเวสลาสหตัญชกากัมปะรัต สาตระอาคูปยาคาสหายติภิกุยามุนาถาถานาถาจานาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาทัน หารันติทิพาทิสาปักขิวิสุทธาจักขุเวหาส ยะสาเตวนะมัตตาปัตตาจินตราสุปันนาอิติเตสานะมัง อาภายันตทานาคาราชานะมาสีสุปันนะโมเขมมะกาสีพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสระนามากังสุพุทธังสีตาวชิตรหัตถสุมะทังอสุราสีตาภาตโรภาสาวัดเสเตอินทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวสสาเวปจิตติสุจิตติจตปะมหาลาโทนามุจิสหสตันจัตพลิปุตานังเสเพเวโลนาจมากาสันนยหิตวาเพลิงเสนะอาหูพัทธมุปคาปะมุงสมโยธานิพันธเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวปัทวีจะเตโชวายโยตะขามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมยสัสสะสหะเมตตาการุณายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนสเตสทากายาสเพเนนะเตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมะทามนังอภิกมุงพินังสมิติวนัง เวนทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยามาจะทัสสุนิสเทวา ธามาคูปุราขิตาสุริยสุสอาปนิสาสุรขิตา นาคตานิปุราขิตวะอาคูมันหวาระหากา วสุนังวัสเสโวเสโทสโกปะคาปุลินทายโยทัสเตสทากายาสเพเนนะตวันนิโนอินทิมันโตสุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมัทธามนังอภิกมุงพินังสัพติวนังอาทาคูสาภูเทวาชลมคิสิขิคาลิวะอินทิลกาจโรชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมา จะอจุตตาจะอาเสสกาสุริยารุจิระอาคูอาคูวสสะวะเนสิโนสัจเตสาทากายาสพเพเนนะเตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมะทามนังอภิกมุงพินังสมิติงวานัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาหาทาคูอารโยเทวายเสเตโลหิวะสิโตปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนสัจเตสาทากายสพเพเนนะตวันนิโนอินชิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมะทามนังอภิกมุงพินังสมิติงวานัง สุขาคารุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอหะตันทหะปะโมคะอาคูเวหะวิจักขณาสัทธามัตตาหารักชาวิมัสกาจายาสสิโนสัทธายัง นาคาปชุนโนโสทิสาภพิวสติสัจเตสาทากายสเพเนตวันนิโนอินจิมันโตชุติมันโตตมันโตสัสสิโนมะทามนังอภิกมุงพินังสมิติวนัง เคมิยาดุสิตายามาอัฏฐสกาจายาสสิโนลิมพิสกาลทะเสธาจิตติมานาจะอภสานิละ นิมารติโนอาคูอาหาคูปารามิตวะหเตสาทากายสเพเนนะเตวันนิโนอินจิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมะทามนังอภิกมุงพินังสมิติวนัง เท เสเตเทวกนิกายาสเพนะนะตวันนิโนนามันวะเยนะอาคนยุงเยจันเยสทิสาสหปวุชติมาคีลังโอตินนะมาสาสาวังทะเขมะโคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตะอินทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสโสปาคะสามิติงวนังสหัสพระมโรกานังมหาพระมพิติทติอุปปันโนชุติมันโตภวิสมากายโยยาสสิโสทัสเสถะอินสระอาคูมันเจกวัสติโนเตสัญจมัทธโตอาคาหาริโตปาวลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนะอภิกามิปัญจกันธนาทิสามังคะเอถะอัฏฐาพันธถาลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกทัสเสนังอเทสยิปานินาลตมหัตถะอสรังกัตตวะเสระวังตถาปวุจิตโกเมโคธนะยันโตชวิชุโกตถาโสปัจจุวัฏานิอสังกุโทอสวังวเสตทังสัมพังอภิญญายะตวิขิตวานาจักขุตโตอามันตยิสัทธาสวเกสาเนระเต เตมระเสนะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัปปมังกลุงสุตวาพุทธศาสนานังเวตระเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามะพ ยาติตาเตสัสสิโนโมทันติสหภูตะเตหิสาวกาเตสเนสุตาติ